ส่งท้ายวันนี้มีเรื่องอาหารการกินมาบอกกันก่อนนะคะคุณโดยเฉพาะพวกอาหารบางคนคิดว่าเอ้ยกินอันเนี้ยมันน่าจะดีต่อสุขภาพเราแล้วก็ฟังคำโฆษณานู่นนี่นั่นก็คิดว่าเออล่ะมันใช่ละแต่เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าอะไรเป็นอย่างไรอย่างเช่นชาเขียวชาเขียวเนี่ยดีนะโดยเฉพาะกินชาเขียวร้อนนะคนญี่ปุ่นโอ้ยกินกันตลอดชาชาเขียวเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากไอสารต้านอนุมูลอิสระก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เสี่ยงการเป็นมะเร็งนะแล้วก็ทำให้เรายังหนุ่มยังสาวอยู่อย่างนี้ชาเขียวมีประโยชน์มากแต่ถ้าคุณไปจะกินชาเขียวเย็นที่มันใส่ขวดอะน้ำตาลมันเยอะมาก เออมันก็จะได้มากับน้ำตาลซึ่งกลายเป็นว่าอ้วนอืมตัวบวมเข้าไปอีกสองเครื่องดื่มเกลือแร่บางคนคิดว่าโอ้โหเราอะวิ่งมาเหงื่อแตกหรือวันนี้เหนื่อยจังเลยกินเกลือแร่อักอักอักเหมือนในโฆษณาดีกว่าเห็นก็เสียเหงื่อกันน้ำตาลอีกเช่นเดียวกันที่มันทำให้เราแบบดูแบบ fresh แบบตื่นดึงขึ้นมาเลยพอน้ำตาลมันฉีดเข้าเส้นแบบฟึบเลยแล้วเราก็ fresh ขึ้นมาเลยดูสดชื่นอีกครั้งหนึ่ง เพราะมันคือน้ำตาลแล้วมันล้วนๆดิฉันนี่เป็นคนออกกำลังกายตลอดเวลาเสียเหงื่อมากทำไงรู้ไหมน้ำเปล่า น้ำเปล่าช่วยคุณได้คุณชอบเย็นคุณกินเย็นคุณไม่ชอบเย็นคุณก็ไม่ต้องกินเย็นกินไปเลยอัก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 น้ำเปล่าช่วยคุณได้ศูนย์แคลอรี่ไม่อ้วนด้วยนะเออพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆจะโกรธฉันไหมวะเนี่ยอะ แต่ฉันก็พูดเรื่องจริงนะเออสามพวกซีเรียลซีเรียลบางคนกินกับนมเอ้ยเป็นอาหารเช้าดูมีประโยชน์ซีเรียลก็มีน้ำตาลเยอะอีกนะคุณนะเออคุณก็ต้องไปดูข้างกล่องเขาใส่น้ำตาลเท่าไหร่ถ้าคุณจะกินอะไรพวกนี้นะคุณกินแบบที่เขาเรียกว่ามูสลี่มันจะเป็นข้าวโอ๊ตผสมพวกธัญพืชนู่นนี่นั่นใส่ผลไม้ผลไม้จริงๆอ่ะเออเข้าใจไหมมันก็จะได้แบบเอ่อไฟเบอร์คือกากใยด้วยได้วิตามินจากผลไม้ด้วยน้ำตาลก็ไม่เยอะมากด้วยก็ต้องเลือกผลไม้นะก็อย่าใส่หวานมากอันนี้จะได้มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งพวก Energy Bar Energy Bar คืออะไรไอ้พวกแบบทำเป็นแท่งๆสี่เหลี่ยมแล้วสำหรับคนที่เวลาก่อนจะออกกำลังกายแล้วไม่รู้จะกินอะไรแล้วจะหิวก็กินไอ้นี่เข้าไปหน่อยละกันมันจะได้มีกำลังขึ้นมามันให้พลังงานก็จริงค่ะแต่น้ำตาลเยอะมากอีกเช่นเดียวกันมันก็จะทำให้คุณมีแรงฮึบขึ้นมา เฮสเฮสเฮส ทำอะไรเยอะแยะมากมายคือถ้าสมมติไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวต้องออกกำลังกายนะแนะนำนะกล้วยหนึ่งลูกโอ้โหกล้วยนี่ก็ให้พลังงานแล้วแต่ว่ามันมีวิตามินโพแทสเซียมมีน้ำตาลบ้างนิดหน่อยอะแต่มันก็ยังดีกว่าน้ำตาลที่มันแฝงกับพวกสังเคราะห์ทั้งหลายนะอีกอันหนึ่งพวกผลิตภัณฑ์แปรรูปอะไรแฮมไส้กรอกเบคอน โอ้โหคุณขามันมีทั้ง ไขมันก็เยอะนะโซเดียมคือเกลือก็เยอะทุกวันนี้เราอ่ะกินเกลือเยอะมากจนเกินไปทำให้เรานั้นบวมมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะกินอาหารอะไรพวกนี้ค่ะเราก็ต้องศึกษาหาความรู้แล้วก็รู้ว่าเอ้ยกินเข้าไปแล้วมันดีจริงหรือไม่นี่คณะสาธารณสุขของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็ได้ยืนยันว่าของเหล่านี้บางทีมันเต็มไปด้วยไขมันแล้วเมื่อกินไปมากๆเข้าอายุก็จะสั้นลงนะก็เลยมาบอกก็ไม่ได้บอกว่าโอ้เราเลิกกินกันไปทั้งหมดเลยละกัน กินในปริมาณที่มันน้อยๆหน่อยพอเหมาะหน่อยไม่ใช่ว่ากินแทนอาหารหลักทั้งหมด ด้วยรักและห่วงใยจากรายการกะละแมค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ